เอาแล้วครับผมขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะทุกท่านกันด้วย <laughs> นะครับก็วันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ MC Zero เป็น part ที่ 4 กันแล้วนะครับก็ตอนนี้ผมเอาตัวอื่นเข้ามานะครับเราอาจจะ Survivor หรือไม่ก็ ไม่ดิ part นี้เราจะไม่มา Survivor แล้วนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยอีกตัวหนึ่งผมก็คนจะ TP มาเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวไว้ part หน้าเนี่ยนะครับแอดมินอาจจะอัปเดตระบบต่างๆเช่นแบบว่ามีโลกใหม่ที่ไม่สามารถ TP กันได้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเล่น Survivor ให้ดูนะครับก็ part นี้เราจะมาแกล้งคนเว้ยนี่คนในเซิร์ฟตอนนี้ก็อยู่ที่ 40 คนแล้วนะครับผมโอเคฮะอันนี้ก็นะ อันนี้คือรับของฟรีผมเราขอรับก่อนแล้วกันนะฮะจัดไปฮะ อ๋อมันก็กดรับได้ตามปกตินี่หว่าเรานึกว่าจะมีชื่อขึ้นเลยเงี้ยแต่จริงๆชื่อขึ้นก็ดูได้นะผมไม่ว่าเนี่ย skin ชื่อ skin ที่จะเปลี่ยน เดี๋ยวต้องเปลี่ยน skin เป็น Rivth28 ก่อนนะฮะเดี๋ยวดูเออหล่อเลยนี่พี่ริวมาเองจ้าหนูสวัสดีจ้านายนาย นาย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  นายเฮ้ยนายไม่ตอบเลยนายเอ้ย อะไรอยู่เนี่ยฮะนาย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  ขอชุดหน่อยดิ เราจนอ่ะเราจนอ่ะเอ้ยหนีไปไหนวะ หนีไปไหนวะ เอ้ยเอ้ยของฟรีเหรอของรถเหรอเอ้ยเอามา เอามาเอ้ยได้แล้วได้แล้วอุ้ยรับของฟรี โอ้โหมันพอดีเลยว่ะคุณผู้ชม ไอ้มีคน TP มาว่ะ นายขอของหน่อยดิ ขอของหน่อยดิ ขอของหน่อย ขอของหน่อยมันเดินหนีทำไมวะเนี่ยโอ้โหใจร้ายว่ะคนนี้ไม่ทำไมขอของหน่อยดิขอของหน่อยดิโหอะไรเนี่ยทำไมอะไฟเปล่า เดี๋ยวต่อยเปล่า เดี๋ยวท้า VIP ก่อนนี่ต่อยเปล่าท้า VIP ดีกว่า ต่อยเป้า JC อย่างงี้ JC มา อ่ะวันนี้ ต่อยเปล่าอ่ะ ต่อยเปล่าอ่ะท้ามันต่อยอะ <laughs> ต่อยเปล่าหาวิธีเข้ากล้องไม่ริวกัน <laughs> จะหาผมได้ยังไงวะ ไม่รู้หรอกว่าผมคนไหนนะตอนนี้เขาก็ไม่รู้กันฮะอันนี้คือของฟรีแจกตลอดชาติโอ้ Apple รับมาครับผม ก็ตอนนี้นี่ไม่รู้ว่าใครเป็นผมนะฮะ <laughs> ซึ่งชื่อน่ารักมากครับผมดูชื่อผมดิเห็นปะวะอ๋อนี่ไง A B C D E F G ชื่อนี้นี่ใช่เลยนะฮะ แต่ผมจะไม่ไปแอบอ้างว่าเป็นผมนะฮะแต่งงานสร้างบ้านคนที่เรารัก I love you marry me please fuck me please ไม่ใช่ โอ้ยนี่คือวิธีการแต่งงานนะฮะ เดี๋ยวเราต้องปรับแชทให้มันกว้างๆหน่อย มีใครอยากแต่งงานกับเราไหม เราเป็นเกย์ชอบแทงตุ๊ด เดี๋ยวนะชอบแทงตุ๊ด เดี๋ยวนะเดี๋ยว VIP มิสเตอร์อะไรวะเนี่ย มิสเตอร์ฮัมสัน อะไรมันคือมิสเตอร์อะไรวะเนี่ย ตัวตัวเปล่าตัวตัวเปล่า ตัวตัวเปล่าท้าเลยผมนี่เป็นไง เอานี่อะไรวะเนี่ยอ๋อไวเปอร์อ๋อนี่คือ cash นะผมก็สามารถมาซื้อกันได้มีคนรับกัญชาด้วยมา อ๋อนะครับโอเคก็ part นี้เราก็มาทำอะไรไร้สาระไร้สาระนะครับผมโอเค มาดู spawn ด้วยอ้าว เฮ้ยขี่ได้เหรอ อ้าวนึกว่าขี่ได้แล้วของใครเขาเนี่ยฮะโอ้ย ตายเลย อ๋อตอนนี้ก็สามารถขายทองได้แล้วนะฮะอ๋อขายเลย อ้าว อ๋อคือทองที่เรารับมาไม่สามารถขายได้นี่มันลืมไปเลยโหยบ้าเอ้ยทำอะไรดีวะเนี่ยคิดก่อนนะฮะ ไปทำ quest กัญชาคลิกขวา เอาต่อเอาค้าไม่ได้เหรอ ใครวะเนี่ยฮะ รับกัญชาเรียบร้อยอ๋อนี่คือกัญชาเหรอหวัดดี หวัดดีพวกไอ้เซิร์ฟเวอร์นี้นี่สังคมดีป่าวฮะสังคมแบบว่า friendly ป่ะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้ friendly ป่ะฮะหวัดดี เดี๋ยวเอาไงดีวะเนี่ย เอาคนไหนที่มันเล่นอยู่อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทักมันนะ คนนี้ด้วยกันอันนี้แอดมินด้วยไหม <laughs> เดี๋ยวโดนแบนโอเคเดี๋ยว เราวิ่งออกมาครับโดดมาโอเคนี่ครับมีอะไรให้ทำอีกไหมเนี่ย ไอ้ SVP น่าจะรวยเดี๋ยวครู อะไรสักอย่าง โอ้ยเดี๋ยวเราติดอะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวครูไม่ตอบปะ ยายนี่ก็ได้แม่งเรียกทุกคนเราเนี่ย นาย เฮ้ยนาย เอาสวัสดีพวกสวัสดีพวกสวัสดีครับโอ้ยมันบินได้ด้วยว่ะ โอ้ยเดี๋ยวสวัสดีไอ้ทักไอ้นี่ก็ได้นะ นายชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไรเดี๋ยวตอบก่อนดีตอบก่อนชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไร มาบะ เอ้ยหลบได้หลบได้ ชื่ออะไร ถามนี่ไม่ตอบอะฮะ โอ้ยหยิ่งจัง ชื่อนัด นัดพบเป้าอาฮะนัดพบเป้านัดพบเป้า มาเด้มาเด้มาเด้ตัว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 มาเด้มาเด้ฮะตัวตัว ฟันฟันฟันมัน ฟันมันแม่งเลย ฟันฮะไอพีเตอร์ซีกุงซีคุงซีคุงมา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 เด้ มาเด้มามาตัวตัวไม่ลุมเอาเป้าเอาเป้าเอาเป้าฮะโอ้โหดู <laughs> นี่ขนาดมันไม่ลุมมันเนี่ยแม่งดึงมาเต็มเลย มาจัดไป มาจัดไป เดี๋ยวอ่อนให้โอ้โหดูมัน warp ไปเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปหา warp ก่อนนะฮะ มาจัดไปเดี๋ยวอ่อนให้ warp zone อยู่นี่ฮะ ใช่ป่ะ ทางไหนครับ warp zone ทางนี้ป่ะ อ๋อนี่ไงป้าย PVP แน่นอนนะผม จัดไปไฟกระพริบมาเลย Come on man come on man เอาโอ้โหอะไรเนี่ยของมันโหดจังวะ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูโซน quest ก่อน มีอะไรให้เราทำบ้างเนี่ยหูยเกาะแทบแตก แต่ดีเกาะเรายังไม่แตกครับผมก็สำหรับคนที่อาจมีเงินเติมอะไรประมาณนี้ก็สามารถทับ item mall ฮะแล้วก็ open ได้ เช่นคุณจะซื้อของทูนะครับก็ซื้อมาเลยของโทนเนี่ยเอาที่ damage เยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็ราคาแพงที่สุดเลยนะฮะ อ้าว มีเงินสุดอ๋อราคา150 point ก็ซื้อ300แม่งเลยฮะไม่ยากครับผม <laughs> damage อยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยอันนี้ damage 100ผมก็โหดมากครับผมเดี๋ยว เราไปหาโซน quest ก่อนเผื่อจะมี quest ง่ายๆให้เราทำนะฮะ ใครอยากตัวตัวกับเราบ้าง ใครอยากตัวตัวกับเราบ้างนะฮะ quest Star Wars หน่อยวะแอดมินอะ เฮ้ย Star Wars อยู่ไหนอยู่ไหนคืออะไรฮะ มี quest มากมายทำ quest อ่ะไม่ต้องกลัวเบื่อทำจนเทพเทพกว่าใครเข้ามาเลย quest ทุกคนรอทุกๆคนอยู่จริงเหรอ เอ้ยพูดอย่างนี้โอ้โห 7K 7K point quest ซึ่งเราต้องทำ point quest ก่อนนะฮะคุณผู้ชม point quest โอ้โห point quest แม่งยากสัตว์ ยากสัตว์รัสเซียก็ขอโทษด้วยฮะที่มีถ้อยคำที่หยาบคายนะครับคุณผู้ชมครับผมก็ ขออภัยคุณผู้ชมณที่นี้ด้วยนะฮะมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ขออภัยผู้ปกครองที่ฟังอยู่นะครับขออภัยจริงๆครับนะเพราะว่าผมไม่ได้ขึ้นเตือนไว้ก่อนฮะขอโทษจริงๆครับเฮ้ยอันนี้น่าสนว่ะแต่ว่ามันต้องฆ่าซอมบี้เยอะมากเลยอะหาที่มันง่ายๆอะแบบตัดไม้ทำฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยมีไหม มีปะวะ โหว่าจะทำแบบว่าไอ้พวก quest ง่ายๆไงเราคนไทยไง งานหนักไม่เอางานเบาๆก็เกี่ยงเอ้ยเลี่ยงเอานะฮะ ปราบอะไรวะเดี๋ยวเราต้องไปเก็บไม่แน่ผมก็ไปทำ quest ซอมบี้นะไอ้ Rotten Flesh อันนั้นนะครับที่มันได้ได้ดาบปะวะ ดาบ damage 19อ่ะเนี่ยมือใหม่อ่ะ แล้วก็ต้องเป็นมือใหม่ก่อนนะฮะ ทอแอค แต่ละอย่างนี่โหดจริงๆตอนนี้ก็มีเงินทั้งหมดมันนี่530นะครับ เดี๋ยว warp zone เดินลงไปเลย เราต้องไปทำ quest เลยฮะซึ่งดาบเราก็ไม่มีนี่ไปไหนฮะ ไปไหนไม่รู้ครับผม ตอนนี้อยากไปตี monster มากครับ warp ป่ามาคลิกขวาฮะ warp ดันหนึ่ง เอา monster พอ เรามาตี monster พอนะฮะ โอเคเก็บมาก่อนครับเก็บไว้ขายนะฮะ แล้วมาใครชอบมาทิ้งไว้โอ้โหเดี๋ยวก่อนลืมหยิบชุดเราลืมหยิบชุดมาฮะ แล้วก็มาเก็บเนื้อฟรีครับนี่นะฮะกินก่อนแอปเปิล มาแล้วซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เป็นไงล่ะเอาอุ้ยเดี๋ยวเพิ่งโอ้โหวิ่งหนี <laughs> วิ่งวนก่อนวิ่งวนโอ้เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนดีกว่าฮะทางไหนวะเนี่ยอย่าบอกขึ้นไม่ได้ ผมต้องตายอย่างเดียวใช่ไหมทับ spawn ได้ดิ โอเคไม่ต้องรอนะฮะเรารับของฟรีได้นี่หว่าโอ้โหไอเราก็ไม่รู้ไงนะครับ เรารับของฟรีก่อนนะฮะอาหารดูไปแล้วเรียบร้อย อันนี้แจกเมล็ดพันธุ์เหรอ อ๋อมีแจกเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับรับได้ทุก10 ชั่วโมงนะฮะ enchant ตรงนี้ได้เลยครับ ภาพ ต้องมี lapis อีกไอ้บ้า What the fuck dude แล้วเราจะเอา lapis มาจากไหนครับเนี่ย โอ้แม่งเอ้ย อันนี้เราไม่มีเงินเติมไงมาแบบว่าคนกากๆทำไมครับทำไมครับตีมัน ขอดาบ ขอดาบหน่อยดิหน่อยดิใจดีเปล่า ใจดีเปล่า ได้ข่าวว่ารวยเหรอ ได้ข่าวว่ารวยอะฮะได้ข่าวว่ารวยอะฮะฮะขอตังค์หน่อยไม่ได้เหรอเอ้ยขอเงินเอ้ยไม่ใช่ขอเงินดิ ขอดาบหน่อยตังค์กับเงินมันต่างกันปะวะไม่ ใจร้ายว่ะ ใจร้ายว่ะเออใจร้ายว่ะ โห ใจร้าย เดี๋ยวฟันเลย เดี๋ยวฟันเลยแม่ง เอาละฮะเราก็มาหาเงินเองก็ได้ไม่ง้อนะครับ เดี๋ยวฟันเลยเฮ้ยไอ้พวกนี้นี่ขี้งกจริงๆเลยเนี่ย เราก็ไปลงดันดีกว่าฮะหาเงินนะครับแม่ มันตอบแล้วปะวะ เติมเองดิ จริง ไม่เติม บ้านเราจนแม่เราว่าพ่อเราดุ พี่เราตี เติมไม่ได้ ได้เงินไปโรงเรียนวันละ25 บาท กินข้าว20น้ำ5 บาท ก็หมดละ ทำไงได้บ้านเราจน <laughs> บ้านเราก็จน เราจนมากนะ เดี๋ยวเราจนมากนะบ้านเราอยู่ แถวแถว ซาลัมเอ้ยซาลัมซาลัมซาลัมเขียนงี้เหรอวะ <laughs> เราต้องออก มาเล่น คอมข้างนอกเล่นคอมข้างนอก สงสารไอ้สงสารเราเถอะ บ้านเราก็จนพอดีโอ้โหของทั้งตัวนี่มึงเติมไปเป็นพันแล้วมึงเนี่ยฮะ นี่จนเหรอ ฮะ เดี๋ยวตบเลยโอ้โหกินแซลมอน สัปดาห์ละชิ้น แซลมอนแพงไหม เรากินแต่ปลาซิว ปลาซิววันละตัว <laughs> ปลาซิวถ้าเกิดน้องๆไม่รู้จักก็ลองไปหาดูนะครับผมโอเค โอ้โหดันหนึ่งก็ได้วะสวัสดีจ้ะ อ๋อเนื้อโง่ๆเนี่ยเป็นการทำ quest แบบว่าโง่ๆนะฮะ170ทำไมแพงจัง ทำไมแพงจัง ML มันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราลงไปตีซอมบี้ก่อนนะฮะ หวังว่าก็จะมีซอมบี้อุ้ยนี่ไงโดเนื้อโดเนื้อโดเนื้อมาเอ้ยอย่างนี้นี่แจ๋วเลยครับผมคุณผู้ชม เราก็มาตามเก็บเนื้อที่มันตกไว้นะฮะมันตายแล้วเหรอวะ โอ้โหบ้านเราจนมันยังไม่สงสารเรานะฮะ ใครเดี๋ยวนะใครไม่ให้ของเราระวังจะตาย เพราะเราหล่อเพราะเราหล่อมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตีนี่ได้ไหมเนี่ยมันมีดาบโหดแล้วคุณผู้ชมแม่งเสียดายมากครับ อยากมีดาบโหดกับเขาบ้าง ไม่อยู่มั้งมาดูกัญชาอย่าเพลิดเพลินอะไรวะ โอ้โหขนาดบ้านเราจนนะเนี่ย <laughs> ไปแก้คนต่อดีกว่ามันก็หาดีว่ะข้ากำลังจะวาร์ปไปแล้ว วาร์ปบ้านแกเดี๋ยวไอ้บ้าเอ้ยอุ้ยเอาสตาฟสวัสดีครับ สตาฟสวัสดีครับสตาฟสวัสดีครับวันนี้เราก็มาป่วนคนอย่างเดียวนะฮะเราไม่ต้องไปทำมาหากินอะไรแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ยสตาฟสวัสดีครับ ไม่ตอบไอ้หัวกะโหลกเอ้ยอุ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย ไปทำ quest กัญชาเราไปรับแล้วนี่หว่าโอเค ตอนแรกก็ว่าจะแกล้งคนอย่างเดียวนะแต่ว่าเราต้องหาเงินน่ะนะครับผมจะได้หาเงินมาทำอะไรวะไม่รู้อะนะครับแต่ว่าจะหาเงินก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองแรกกันฮะ เราก็ต้องไปทาง warp zone ฮะ warp zone warp zone เฟิร์ฟเฟิร์ฟนะฮะสำหรับคนที่สนใจเซิร์ฟเวอร์แนวเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ให้ผมนะฮะเวอร์ชัน 1.8 ขึ้นไปนะครับ ไป jungle ดีกว่าเว้ย มาป่าดงดิบดีกว่านะฮะโอเค ป่าดงดิบนี้ได้ข่าวว่าเหมืองเยอะนะครับจริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะระหว่างทางที่เราไปหาเหมืองเนี่ยก็จะดูตึกราบ้านช่องคนไปเรื่อยๆโอ้โหตัวละ100เลยเหรอวะ นี่มันกะขายรวยเลยปะเนี่ยฮะโอ้โหของหมดสต็อกแล้วนะครับผม โอ้ย มัน <laughs> ไม่ใช่แร่ลืมไปนะฮะไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย กินแอปเปิลก่อน เดี๋ยวผมขอไปตามหาเหมืองแร่ก่อนนะฮะ จะเจอไม่นอนนี้ ผมจะเอาแร่ไปขายหาเงินนะผมจะได้ซื้อของไปทำนู่นทำนี่นะฮะ จริงๆนี่เรามีโปรเจกต์ทั้งสองอันน่าจะทำฟาร์มนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับดูความเหมาะสมก่อนนะฮะว่าจะทำหรือไม่ทำดีนะฮะ เอาทำไมทำไมทำไมอ่ะทำไมฮะทำไมฮะทำไมฮะฮะโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ oh my god oh my goodness oh my goodness ทำอะไรผมวะทำอะไรผมได้อะฮะ ทำอะไรผมได้กากเอ้ย กากมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการคราฟน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะแกล้งคนกันฮะ ป๊าบป๊าบป๊าบแค่นี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้เลยฮะเดี๋ยวคอยดูนะ อะไรอะไรฮะอะไรอะไรฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปตักน้ำก่อนฮะ ลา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  ลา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  อะปะเฮยปะเฮยอะไรอะไรครับอะไรครับ อะไรคุณพิกซี่ บ้านผมจนยังมาแกล้งผมอีก นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีฮะ นิสัยไม่ดี ชั่วเลวไอคนไม่มีจิตใจไอคนมีจิตใจไม่ดีเนี่ยฮะ <laughs> มันตักน้ำอะไรของมันตักไม่ได้ไอกากเอ้ยโอเคแล้วก็ไปตามล่าหาของก่อนนะฮะไปเลย เอาเลยครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่สู่ตรงบ้านใครก็ไม่รู้นะครับซึ่งมีฟาร์มข้าวเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มข้าวเฮ้ยฟาร์มข้าวอยู่นู่นแล้วก็มีฟาร์ม pumpkin pie ด้วยนะครับซึ่ง มีแกะอยู่1ตัวแล้วก็กระต่ายอีก1ตัวนะครับ ซึ่ง ดูไปทำไมก็ไม่รู้เราไปหาเหมืองต่อดีกว่าไป เอ้ยเจอแตงโมเจอแตงโมเดี๋ยวขุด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  เยี่ยม อะไรอิดแมนโอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งแบบ free running ให้ดูนะโอเควิ่งวันนี้ครับนะครับเดี๋ยววันนี้แล้วก็จะมาเป็น free running ให้ดูด้วยครับโดดถึงมาถึงดิถึงไม่ถึงอีกโอ้กระตุกเลย กระตุกเลยผมนี่ตุกเลยนะโอเคลงมาก็ได้มาเดี๋ยวคอยดูครับผมจะโชว์ skill การ free running ให้ดูฮะ จากการเล่น Minecraft มาประมาณ3ปีนี่ประมาณนี้เลย ปึ๊บปึ๊บป้าป้าปึ๊บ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 ป้าปึ๊บป้าผม 3-4 ปีแล้วเอ้ยเกินดิเกิน 3-4 ปีแล้วนะฮะโอเค Minecraft เดี๋ยวนี่ฮะจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ วันนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเราต้องเล่นกันฮะการเป็นนัก free running ที่ดี วันนี้ครับวันนี้ก่อนฮะขึ้นได้สูงอีกครับ แล้วก็ลงมาเจ็บได้ไงโอ้โหนัก free running เนี่ย บ้าเอ้ยได้แตกเลยฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรเราไปเริ่มใหม่กันเลย คนเราจะมีการผิดพลาดเสมอครับทุบออกทุบออกได้แล้วปุ๊บมานี่ แล้วม้าใครมาด้วยนะฮะเอ้ยได้ม้าเหรอ อ้าวผมได้ม้า ฮี ฮีทำไมขี่ไม่ได้ปะ อ๋อต้องใส่อานด้วยเหรอ ไปกากเอ้ย กากเอ้ยเฮ้ยไม่ได้เรื่องเอาเลยครับเราไปต่อดีกว่าฮะแม่ง เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยครับเดี๋ยวเราไปหาเหมืองแรกกันฮะ ซึ่งเราก็ต้องโชว์ skill การ free running ของเราเหมือนเช่นเคยนะฮะใครอยากเล่นกิจกรรมกระโดดกด2ไม่กดมีอะไรไหม กดเลข3แม่งเลยทีมงาน จะโดนแบนไหมเนี่ย4 5 ไอ โอ้ยสวัสดีครับตอนนี้อ้าวผมนายริวอีกแล้ว เรากำลังอยู่ท่ามกลางป่าดงดิบแห่งหนึ่งในเมืองของโมแจงเอ้ยไม่ใช่ของ Minecraft แห่งนี้ ซึ่งดูไปรอบๆแล้วสัตว์ก็ไม่มีเลยซึ่งเป็นป่าอะไรที่เชื่อมาก วันนี้ผมกำลังจะข้ามไปด้านนอกเอ้ยด้านข้างเอ้ยด้านตรงข้ามถูกแล้ว ผมกำลังกินแอปเปิลอยู่1ชิ้น แล้วก็กำลังเดินไป เด็ดดอกไม้1ดอกปึ๊บ แล้วก็อันนี้อีก1ดอกป๊อปปี้ เอาไม่ใช่นี่หว่าหน้าแตกเลยบ้าเอ้ย มันไม่ใช่ป๊อปปี้ ผมเจอ sugar cane ผมจึงเก็บมันมา เพื่อจะนำ เอาไปทำอ้อยฮี่ เอาไปทำน้ำตาล ดูนั่นสิโอ้แม่สาวน้อยสาวน้อยเลย สาวน้อยก็ต้องทำอย่างนี้ให้สาวน้อย ทำสไลเดอร์ให้มันตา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 เดี๋ยวมันจะขึ้นมาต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 า นี่ครับ แล้วก็จะทำการฆาตกรรมสดฮะจะทำให้ดูครับ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นอะไรที่โหดร้ายมากครับผมนะสำหรับคนที่ขวัญอ่อนห้ามดูเลยเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราขอแกล้งหมูนะฮะ แกล้งหมูแกล้งหมูปั๊บ เดี๋ยวดันนะฮะดันไป ปุ๊บนะฮะเอาวางอย่างนี้ผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการวางดินอีกชั้นหนึ่งครับนี่เดี๋ยว ขอแกล้งหมูหน่อยหนึ่งนะฮะ ซึ่งวิธีการแกล้งนี้เป็นอะไรที่ โหดร้ายมากๆเลยนะครับก็ การเล่นแบบนี้ก็ไม่ควรเล่นนะครับ อ้าวน้ำเราเสียฟรีเลยเว้ยไม่เป็นไรตักใหม่ได้ ก็เป็นการฆ่าที่ทารุณนะฮะ เดี๋ยวไม่อยากทำเลยนะเนี่ยขอโทษแล้วกันนะ ขอโทษนะพวกเอ้ยเราเจอเขตสีแดงว่ะ ไม่เป็นไรครับ ปาบปาบ อ้าวโอ้โหหมูเด้งออกเลยเป็นไงโอ้เป็นวิธีการฆ่าที่แยบยวนมากแยบยนแยบยนแยบยน เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมรู้สึกโหดร้ายรู้สึกเฮี้ยจะขนาดนี้วะเนี่ยฮะ เฮ้ยเราเจอทะเลทรายสีแดงเดสพาราโด ดินแดงแห่งตะวันตกครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นมันกระตุกอะไรวะเนี่ยฮะ ไม่รู้เรื่องเลยหรือไงฮะเฮ้ยไปครับผม ไปลุยกันต่อเลยฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมกำลังกระตุกมากให้ตายเถอะพระเจ้าผมเห็นดินเหนียวเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย ผมมาเมืองแห่งนี้เพื่อจะทำการหาเหมืองแร่ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเหมืองแร่หรือเปล่านะ เอ้ยเหมือนผมเห็นโอ้แม่ถ้ำใหญ่โอ้ถ้ำใหญ่ไปเลยอะทำไมผมต้องทำสิ่งอย่างนี้ด้วยล่ะเพราะกูหลอกว่ะไม่ใช่ แอปเปิล อันนี้ปลูกอันนี้ได้ปะไม่น่าได้ โอ้ย โอเคเราก็กินนี้ไปก่อนนะฮะ ทรายแดง ทรายแดงนี่เหมือนกับน้ำตาลแดงหรือเปล่าเฮ้ยเจอถ้ำสองถ้ำเลยว่ะ เดี๋ยวเราไปสำรวจถ้ำนู้นก่อนนะฮะเราอุตส่าห์มองไปถ้ำนู้นก่อนนะครับ มันดูไม่น่าเข้าเลยเว้ย แต่สีสันมันสวยมากเลยนะแถวนี้เฮ้ยกำลังจะมืดแล้วด้วยครับลงไปด้านล่างเลยดีกว่าเฮ้ยลืมเอาท็อตมาเดี๋ยว set home ไปก่อนนะครับ โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเราจะเดินทางคู่ใจไปกับดอกไม้สุดสวยของเรานะครับ ดอกไม้ไปทางไหนดีนะทางนู้นเลยพี่เดี๋ยวยังไม่ขุดเลยเดี๋ยวเจอลาวาแล้วเหรอ โอ้โหลงมาแป๊บเดียวเจอลาวาเลยฮะขอขุดถ่านก่อนนะโอเคจัดไปไฟกระพริบ อ้าวเสียงอะไรเข้าโทรศัพท์เข้าไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะ โอ้โหจะหมดยังวะเนี่ย ครบแล้วเรียบร้อยจัดไป เราก็จะลงไปด้านล่างฮะเราลงไปทางไหนก็จะปักไฟไว้โอ้เจอถ่านอีกแล้วฮะในเวลาขุดนะผม <laughs> เฮ้ยขุดถ่านมันเจอเหล็กเว้ยโอ้โหคุ้มมากคุ้มสุดๆขุดเลยครับผมนะอย่ารีรอนะครับเจอเหล็กก็ขุดไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปหาที่เผากันทีหลังนะฮะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เฮ้ยเรามี skill ด้วยนี่ว่าเดี๋ยวเรา สมัครกันได้ไหมวะ job ยังไม่ได้สมัครเลย job join miner ต้องเป็น miner กันดินะครับแหมลืมเลยลืมไปเลยว่าเคยมีค่าเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกันวะ มีหรือไม่มีมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะพระเจ้า โอเคเรียบร้อยครับหินเราไม่ขุดนะฮะ เราจะขึ้นอย่างนี้ครับนี่นี่นี่เป็นไง เป็นกะ ไม่นะพระเจ้าเอ้ย ลาก่อนจ้ะทำอะไรฮะทำอะไร ทำอะไรฮะลงไป มันขึ้นมาไม่ได้นะครับลาก่อนจ้ะ ดื้อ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  โอเคครับผม เราจะลงไปตามมันฮะแต่ เดี๋ยวจะข้ามให้ได้ ตายไปแล้วปักไฟให้ผมให้รู้ว่าเรามาแล้วนะฮะตรงนี้ ปักให้คนเขารู้ก่อนเรามาแล้วนะ โอเคเรียบร้อยครับ ในการ powder ด้วย อุ้ยมีเหล็กด้วยอุ้ยสองข้างทางนี้มีเหล็กเลยนะฮะ2 3 4 5แล้วก็มี skill ด้วยครับผม skill นี้ถ้าเกิดเรากดคลิกขวาแล้วก็จะขุดไวขึ้นนะครับเดี๋ยวจะลอง test ดูนี่ เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นของ enchant นะครับแล้วก็จะขุดไวขึ้นด้วยนะฮะ สุดยอดไหมครับสุดยอดไปเลยนะฮะ โอเค จริงๆหินนี่เรามีกองเดียวก็พอแล้วนะเพราะว่าเราเอาไว้ craft furnace อะไรอย่างนี้ก่อนเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องเอาอะไรมากมายนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวไว้นี่ก็ได้ โอเคเอาไว้คู่กันเลย เนี่ยผมมาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวอันนี้อันนี้ก็ได้นี่หว่าเดี๋ยว ปลูกได้ปลูกได้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เราจะปลูกไผ่ใต้ดินนะครับผมนะครับถ้าเกิดใครเคยดูคลิปลุงพีก็จะมีไผ่ใต้ดินอยู่เนี่ยเป็นไผ่ที่ผิดกฎหมายนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้มันผิดตรงไหนวะ โอเคก็คิดถึงนะคิดถึงสมัยก่อนนะครับผมโอเคฮะ เราก็จะเอามันไว้นี่นะครับ It's on a long way เรียบร้อยถ่ายรูปไปเลยฮะ ไป อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา แล้วก็ลองไงต่อไม่รู้ลองได้แค่นี้ไง ไอตอนนี้เราไม่มีน้ำแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้ตาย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 อะไรวะ ดิออเรตคืออะไรครับผมไม่รู้ฮะผมไม่สนใจ ทำอะไรได้บ้างผมไม่รู้ผมต้องการแร่อย่างเดียวตอนนี้ miner เราเป็นเลเวล2เลยครับ โอ้ยเจอถ่านนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเหล็กมันมี2อันจริงดิ ไอ้บ้าเหล็กมี2อันได้ไงวะเนี่ยแต่ว่ายังมีแร่ถ่านอยู่ก็โอเคอารุ่มอร่วยให้นะครับ ขุดไป ปึ๊บปึ๊บ นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่แล้วนะผมก็ถ้าเกิดใครสังเกตนะครับผมก็เห็นปกคลิปแต่ละคลิปผมเนี่ยก็จะมีอะไรเกี่ยวกับวันปีใหม่อยู่ครับผมเช่นพวกคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีไว้นะฮะเนื่องจากมันก็เป็นเทศกาลวันปีใหม่เนาะก็เข้าเทศกาลนิดนึงนะครับ โอเคมีเนื้อซอมบี้ไหมครับ ไม่มีเอาทำ quest ได้เลยนี่ XC นะฮะมาเป็นชื่อรถเลยนะครับ <laughs> เอ้ย ไปลงมาด้านล่างครับโอ้โหพี่เปอร์ โอเคเฉยๆมาก จะบอกตันแค่นี้เหรอ ไม่นะ เราอุตส่าห์ลงมาขนาดนี้ตันแค่นี้ไม่ได้แล้วนะฮะ ตันแค่นี้ได้อย่างไร <coughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมเรา set home ไว้ด้านบนนะฮะ ผมไม่เชื่อว่ามันมีแค่นี้เว้ยเดี๋ยวคอยดูนะ ผมไม่เชื่อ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 รูหูตัวเองไม่จริงไม่จริงไม่จริงหน้าตาเราดีที่สุด ขุดฮะ ขุดไปเลย ขุด เดี๋ยวเราจะขุดหาด้านล่างต่อไปผมว่ามันจะมีเหมืองหรือเปล่านะฮะ โอเค เราต้องมาดูกัน สมัยก่อนที่ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์บางเซิร์ฟเวอร์นี่ผมใช้ mod X-Ray ด้วยนะ แต่ว่าความรู้สึกคือมันหาของง่ายเกินไปเว้ย มันเลยไม่รู้สึกสนุกนะฮะ เนื่องจากแบบว่า มาลงเหมืองที่นึงเนี่ยโห เพชรนี่ได้เป็นหลายๆกองเลยครับผมนะ เพราะว่ามี mod X-Ray นะครับ แม่งเป็น mod อะไรที่เกรียนมากๆสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Survivor นะฮะ ผมไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยนะ ถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันไม่สนุกไงนะครับผม โอเค ขุดมาเลยครับผม เรามาดูทฤษฎีผมฮะว่าเราจะเจอหรือเปล่านะฮะ อุ้ย อย่างนี้ต้องเจอแล้วล่ะ อย่างนี้ ต้องเจอแล้วล่ะ เดี๋ยวนะ เจอแล้วผมคุณผู้ชมครับ เจอ bedrock ฮะ <laughs> แล้วตรงไหนมันจะอยู่ตรงนี้ฮะไอ้บ้า โอเค เดี๋ยวเราก็กลับ spawn ดีกว่า เอ้ย กลับ home กลับ home ปื๊บ อุ้ย เจอเหมืองตรงนี้ ใช่เลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะดิ่งลงไปนะฮะ หรือว่าที่เราอยู่วะ นะเมื่อกี้เราเห็นเหมืองนะ เพราะว่ามัน bug นะผม โอเค เราจะลองขุดไปดูฮะว่าจะเจอจริงหรือเปล่านะครับ โอเค เราเจอภาพในนิมิตหมายฮะ ปักไฟแบบมืดเกิน ขุดฮะ ขุดฮะ เฮ้ย ผมว่ามันต้องตรงไปอีกหน่อยนึงนะถึงจะเจอครับผม แต่ก็เราก็มั่วๆดูครับผม จะเจอไหมเนาะ เจอไหมเนาะ มาลุ้นกันฮะ ปาบ ปาบ มืด มืด ปาบ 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 เดี๋ยว ปาบ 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 สักทีดิเฮ้ย ไม่เจอแน่นอน รับประกัน จริงๆ What the fuck What the fuck เอ้ย เฮ้ย เจอ เจอ เดี๋ยว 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 โอ้ย โอ้ย ไม่ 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 โอ้ย เจอ เจอ เจอลาวา เจอลาวาตายเลยแม่ง เอ้ย โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้นี่ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดาโจโจ้ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับไปละบายจ้าวู้ฮู้